สวัสดีค่ะหมอนาจาก Beyond Smile นะคะ ก็ต่อเนื่องจากคลิป อันก่อนนู้นเนาะที่เราใช้วิธี ใช้ Invisalign แก้ฟันยื่นฟันซ้อนเกด้วยการใช้วิธีการถอนฟันนะคะคร่าวๆก็คือเหตุผลที่เราใช้การถอนฟันก็คือว่าเราจะใช้ในกรณีที่คนไข้นะคะถ้ามีปากยื่นปากอูมร่วมกับการที่มีฟันซ้อนเกเยอะๆเราก็จะแนะนำว่าให้คนไข้ทำการถอนฟันนะคะเพื่อที่จะให้แก้ปากที่ยื่นที่อูมเนี่ยให้มันยุบลงไปให้ได้โปรไฟล์ด้านข้างที่สวยขึ้นปรับรูปหน้าให้สวยงามขึ้นนะคะมาคลิปนี้หมอก็เลยจะมาอธิบายแล้วก็มาแสดงตัวอย่างเคสนะคะในกรณีที่แล้วถ้าเราไม่ถอนฟันร่วมกับการจัดฟันล่ะคนไข้มีฟันซ้อนที่ค่อนข้างเยอะแต่เนื่องจากรูปหน้าของคนไข้อะนะคะ ไม่ยื่นไม่อูมคือปากเนี่ยค่อนข้างจะยุบอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงได้เพื่อที่จะแก้ฟันที่ซ้อนเกของเขาโดยที่ไม่ถอนฟันนะคะ หลักการก็คือเราจะใช้วิธีการตะไบฟันค่ะและการถอยฟันคำว่าถอยฟันก็คือดันฟันนะคะซี่ข้างในเนี่ยค่อยๆถอยเข้าไปด้านหลังด้านหลังถอยเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงข้างหน้าเราก็ทำให้ฟันเนี่ยเรียงตัวให้สวยงามโดยที่ไม่มีการยื่นมากขึ้นกว่าเดิมเราก็จะทำให้คงความโปรไฟล์ด้านข้างของคนไข้ไม่ให้มันยื่นขึ้นแล้วก็ไม่ให้มันยุบลงด้วยค่ะเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วเนาะเราก็จะไม่อยากจะไปเปลี่ยนให้คนไข้เขาดูแบบแย่ลงหรืออะไรอย่างนี้ก็จะต้องคงความสวยงามเอาไว้แล้วก็จะต้องสวยขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ก็ลองมาดูตัวอย่างเคสกันเนาะว่าลักษณะของการถอยฟันเนี่ยเราทำอย่างไรบ้างค่ะ อันนี้นะคะเป็นในเคสในกรณีที่คนไข้มีความซ้อนเกของฟันค่อนข้างเยอะเลยนะคะแต่ว่ารูปหน้าของคนไข้ค่ะนี่เลยเห็นไหมคะ ปากของคนไข้ทั้งบนทั้งล่างไม่ยื่นเลยค่ะคือโครงหน้าของคนไข้ด้านข้างเนี่ยมีความแบบ สวยงามอยู่แล้วพอดีอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเราก็เลยแบบ ถ้าถอนมันก็จะทำให้มันยิ่งยุบเข้าไปมันก็จะไม่สวยเนาะเราก็จะเลยใช้วิธีการถอยฟันอย่างที่บอกค่ะอันนี้นะคะให้ดูในฟันบนเห็นไหมคะมีความซ้อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในฟันล่างก็มีความซ้อนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลย หลักการของเราก็คือฟันคุด เราไม่ได้ใช้งานค่ะของคนไข้เนี่ยขึ้นตรงเราจะเอาในส่วนของฟันคุดออกค่ะเพื่อที่จะถอยฟันตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเข้าไปในตำแหน่งของฟันคุดเองแบบพูดง่ายๆคือเหมือน ถอยฟันข้างหน้าเข้าไปในตำแหน่งของฟันคุดแทนที่ตำแหน่งของฟันคุดนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะจะเป็นแบบนี้ นะคะฟันคุดหายไปแล้วนะคะ แล้วเราก็นี่ตอนนี้มีฟันคุดนี่ฟันคุดหายไปเราก็ค่อยๆถอยเข้าไปเห็นไหมคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาต ให้เห็นให้ชัดขึ้น นี่นะคะ ค่อยๆถอยเห็นไหมคะจะมีช่องว่างค่อยๆถอยฟันเข้าไปในตำแหน่งของฟันคุดถอยไปเรื่อยๆถอยถอยถอยนะคะจนพอมีช่องข้างหน้าฟันซี่นี้ที่เรียงตัวอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีเราก็จะค่อยๆดึงเขากลับเข้ามาในตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะเป็นแบบนี้เนาะ ในฟันล่างนะคะ เราจะใช้วิธีการตะไบฟันเป็นหลักค่ะ แล้วก็เรียงเขาออกมาเห็นไหมคะ นะคะตะไบฟันก็คือเนี่ยตามตำแหน่งที่เราเห็นเลยเป็นตัวเลขเนี่ย เราจะใช้วิธีการตะไบฟันแล้วก็ขยับฟันถอยฟันเล็กๆน้อยๆทีละนิดค่อยๆเรียงเขาออกมาให้สวยงาม แบบนี้ เนาะนะคะ ซึ่งในการถอยฟันเนี่ยนะคะสิ่งที่จะต้องมีเพิ่มขึ้นมาในการที่เราจัด Invisalign นะคะถ้าเราใช้วิธีการถอยฟันก็คือนี่ค่ะเห็นตัวเลขเห็นตัวสีฟ้าๆตรงนี้ไหมคะ เป็นตำแหน่งที่เราใช้ยางมาเกี่ยวตัว elastic ยางอะค่ะที่เวลาเห็นคนจัดฟันทั่วๆไปเขาจะเวลาอ้าปากก็จะเห็นมียางเนาะก็คือเราจะใช้ยางค่ะในการเกี่ยวเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ของฟันให้ฟันเนี่ยถอยเข้าไปด้านหลังนะคะจะเห็นว่าเราจะต้องมีการเกี่ยวยางอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเรายังมีสีฟ้าอยู่ตลอดจนกระทั่งจัดฟันเสร็จเลยเห็นไหมคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งค่อยๆถอยไปทีละนิดจนข้างถึงข้างหน้า แล้วก็เรียงฟันออกมาให้ได้สวยงามแบบนี้ ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ถอยฟันค่อยๆถอยเรียงฟันให้สวยงามเห็นไหมคะ จะเห็นว่าหลังจากที่จัดฟันเสร็จก็คือฟันเรียงออกมาสวยงามนะคะ ไม่ยื่นขึ้นค่ะ ฟันจะอยู่ในตำแหน่งเดิมเห็นไหมคะไม่ยื่นออกมาจนทำให้โครงหน้าหรือว่าโปรไฟล์ด้านข้างของคนไข้เปลี่ยนแต่ว่าฟันเรียงตัวสวยงามแล้วก็ ทำความสะอาดได้ดีขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูภาพ before after เนอะนี่นะคะเห็นไหมคะ เรียงออกมาสวยงามเลย ถ้าดูรูปด้านข้างของคนไข้ก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ before อันนี้ after ค่ะ นี่คือ after รูปปากเหมือนเดิม ไม่ยื่นขึ้นแล้วก็ไม่หุบลงนะคะก็คือเราจะใช้เทคนิคนี้ในกรณีที่ถ้าโปรไฟล์ด้านข้างหรือรูปหน้าของคนไข้เนี่ยโอเคสวยงามอยู่แล้วเนาะ ทีนี้นะคะในส่วนของความแตกต่าง ของการจัดด้วย Invisalign กับการจัดด้วย เคสทั่วๆไปหรือว่าในกรณีที่เป็นเหล็กหรือว่าเป็น Damon นะคะข้อแตกต่าง ในเทคนิคนี้เนี่ยจะมีข้อแตกต่างหลักๆเลยนะคะก็คือ 1. ถ้าในกรณีที่เป็นเครื่องมือแบบเหล็กหรือว่าเป็นเครื่องมือทำตัว Damon นะคะที่ติดที่ฟันเราจะต้องมีน็อตค่ะมีตัวน็อตหรือตัวสกรูนะคะฝังไปที่เหงือกด้านบน นะคะหรือว่าด้านล่างถ้าเราต้องการถอยฟันข้างล่างด้วยเราจะต้องมีการปักน็อตเพิ่มเติมค่ะเพราะว่าด้วยหลักการการเคลื่อนฟันของตัวเครื่องมือแบบติดแน่นนะคะมันจะไม่สามารถที่จะถอยฟันได้ด้วยตัวของเขาเองมันจะต้องเหมือนมีเสาหลักอยู่ด้านหลังเพื่อที่จะดึงฟันด้านหน้าเข้าไปนะคะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีน็อตซึ่งจะเป็นข้อแตกต่างหลักๆเลยที่แตกต่างจากทาง Invisalign จะเห็นว่าเราจะใช้การเกี่ยวยางแทนนะคะเราจะไม่ใช้น็อตก็คือเราจะมียางเป็นตัวประคองการเคลื่อนที่เพราะว่าตัวเครื่องมือของเขาอะค่ะด้วยหลักการการเคลื่อนฟันของเขามันสามารถที่จะถอยฟันได้ด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องมือมันจะจับฟันได้ทั้งซี่เราก็ดึงฟันดันฟันไปได้อย่างนี้ทีละซี่ทีละซี่ทีละซี่ค่อยๆเข้าไปเราแค่ใช้ยางอะค่ะเป็นการประคองการเคลื่อนที่เพื่อให้มันดึงไปข้างหลังไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราถอยฟันอย่างเดียวโดยที่ไม่มียางฟันหน้ามันก็จะยื่นออกมาด้วยพอนึกภาพออกไหมคะก็คือพอเราถอยไปข้างหลังมันก็จะเหมือนแบบมี action reaction ก็คือพอมันถอยไปข้างหน้ามันก็จะโดนดันออกมาด้วยแต่ถ้าเราเกี่ยวยางเอาไว้ก็คือเหมือนจะเป็นการบังคับให้ฟันนะคะถอยไปด้านหลังอย่างเดียวมันก็จะทำให้สามารถเกิดช่องว่างเกิดการเรียงตัวของฟันเกิดการถอยฟันได้โดยที่เราไม่ต้องมีน็อตพูดง่ายคือไม่ต้องเจ็บตัวขอให้คนไข้เนี่ยให้ความร่วมมือในการเกี่ยวยางมันก็จะสามารถทำให้ฟันที่ซ้อนเกเนี่ยสามารถเรียงสวยได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีน็อตเลยสักตัวค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นหลักการการจัดฟันของในเคสที่คนไข้มีฟันซ้อนเกนะคะแต่ว่าปากไม่ยื่นไม่อูมเราก็จะไม่ทำการถอนฟันร่วมกับการจัดฟันเราก็จะเป็นการถอยฟันแล้วก็ตะไบฟันแทนนะคะสำหรับใครที่ไม่แน่ใจนะคะว่าเราเหมาะสมกับการจัดฟันถ้าสมมติกรณีเป็นฟันซ้อนเกเนี่ยหรือว่าฟันยื่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าเราเหมาะสมกับการจัดฟันแบบไหนหรือว่าจัดฟันด้วยหลักการแบบไหนก็สามารถเข้ามาปรึกษากับหมอได้ก่อนเนาะหมอก็จะดูในช่องปากดูนอกปากดูรูปหน้าดูโปรไฟล์ด้านข้างดูเวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่วมด้วยในการประกอบการตัดสินใจนะคะว่าคนไข้เนี่ยเหมาะสมที่จะใช้เทคนิคแบบไหนในการจัดฟันเพื่อให้ฟันเนี่ยเรียงออกมาได้อย่างสวยงามแล้วก็เหมาะสมมากที่สุดค่ะ